เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ บอดี้ดีสีสวยครับ ไฟหน้าใสปิ๊ง Toyota altis ปี 03 รถพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยครับพรบพร้อมประกันพร้อมครับ มีเครื่องเสียงเปิดฟังกันด้วยไม่เหงาตัวรถยังสวย ในราคาเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานเดินทางได้สบาย พร้อมใช้ได้เลย ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ศรีราชาชลบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในสวยสะอาดครับ เบาะหนังโทนสีครีม เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดครับ รุ่นนี้อึดทน ใช้กันยาวๆคุ้มๆ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ